สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม แล้วตอนนี้นะครับก็พาทุกท่านมายืนอยู่บริเวณ บ่อดินนะครับซึ่งก็เป็นงานโครงการของ กรมชลประทาน นะครับพิกัดก็คือบ้านพิมาย ตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เริ่มต้นที่ คิวแรกคันแรกเลยครับ เมกาสีแดงสุดหล่อครับ บารมีพ่อแม่ แสงจันทร์ สวยงามครับ สีแดงเขาบอกว่าแรงฤทธิ์ อยู่กับรถขุดโกเปโก้ เอส เค สองร้อยครับซูเปอร์เอ็ก ของผู้ใหญ่จันทร์ นะครับจากบ้านปอแดงหัวฝายแคนดงบุรีรัมย์ วิ่งงานเหมาครับจุดที่ลงดินก็นู่นเลยครับปากทางบ้านดงพอง บ้านน้อยโรงงานครับ ห่างจากนี่ก็ประมาณห้ากิโล ไปกลับสิบกิโล ตอนนี้คนขับเข้าเวรแทนคนขับตัวจริงครับ ก็คือทางด้านของเสี่ยหนุ่ย ลูกชายของผู้ใหญ่จันนั่นเองครับ ไปแล้ว เที่ยวแรก วันนี้หกล้อเยอะเลยนะครับ นอกจากจะมีหกล้อเยอะแล้ว สิบล้อก็ยังเยอะ นะครับสองสามบริษัทเลยสิบล้อ เพราะว่าหน้าดินชั้นล่างเนี่ยจะเป็นทรายขี้เป็ด นะครับรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยก็จะมาบรรทุกไปสต็อก เอาไว้ใช้ประโยชน์อื่นๆได้นะครับ เยอะเลยวันนี้สิบกว่าคันหกล้อ ยอดอัศวินของเราอยู่ฝั่งนู้น นะครับวันนี้ก็ยังคงรับหน้าที่ เป็นผู้ควบคุม นะครับเจ้ายอดอัศวิน เข้าเวรแทนเสี่ยมอสคนขับ ซึ่งตอนนี้ไปหว่านข้าวยังไม่รู้ว่าเสร็จหรือเปล่า ล็อกกี้สีชมพูครับคันที่สอง เสี่ยน้อย คนขับตัวจริงมาแล้ว <laughs> คันนี้บ่เสียงแรง ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนบ่ คันนี้บ่ <laughs> เสี่ยเป้งนี่ชอบโดนดันตูดอยู่เรื่อยนะครับ จังหวะออก จังหวะออกตัวเมื่อ ตอนที่เปิดบ่อใหม่ๆนี่โอ้โห ต้องบอกเลยว่า ไม่แรงไม่แน่จริงนี่อยู่ยากครับ เสียน้อยไปแล้ว ไม่รู้ใครก่อนหลังเด้อ จะชนกันแล้วกัน เปลี่ยนคนขับ นะครับเสียหนุ่ยลงมา ตัวจริงมาแล้ว โฉมหน้าของรถแต่ละคันครับ สวยๆ หล่อๆทั้งนั้นเลย เป็นยังไงบ้างครับ ฮะ อ้าวขาดแล้ว ฝั่งของเสียกรครับลูกแม่กายนี่ส่งเข้าประกวดสองคัน ด้านหลังก็เป็นล็อกกี้สีชมพูสุดหล่ออีกคันหนึ่ง ไปแล้วครับ ค่อยๆไล่ตูดกันออกไป เดก้านครสามหลังครับ โอ้นครสามหลังอยู่นี่ โอ้เหมือนกันเลย เริ่มจำผิดจำถูกแล้ว ฝั่งของฮิตาชินะครับสองคัน ฮิตาชิสองร้อยนี่ก็ยัง ยังไม่ขยับตัว นะครับหน้างานอยู่ฝั่งนู้นก็คือรับช่วงฝั่งนู้นขึ้นคูฝั่งนู้น เดินผ่ากิเลนมาไม่ได้ต้องขึ้นรถมาทั้งสองอ่าสองคน นะครับคนขับ สิบล้อก็มารอคิวแล้วด้านหลัง บรรยากาศสดๆ ที่บ่อดินแห่งนี้ครับ เสียกรครับ ส่งเข้าประกวดสองคัน ลูกแม่กาย ไปแล้ว ขึ้นมาอยู่บนรถครับอากาศข้างนอกนี่ต้องบอกเลยว่าร้อนมากๆแดดจัดเลยครับ ร้อนจริงๆเกือบจะไหม้ นี่เป็นบรรยากาศภายในรถนะครับมองออกไปด้านนอก อ้าวเสียเป้งโทรมาขออนุญาตรับสายเสียเป้งแป๊บหนึ่ง เริ่มขยับเขยื้อนไปเรื่อยๆครับ กว่าจะถึงคิวเราเนี่ย ของผมนี่คิวสุดท้ายครับเอาคันสุดท้ายแล้วกัน จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองมาก่อนมาหลัง รอเข้าทีหลังแล้วกันเนาะ เราเก็บภาพบรรยากาศนะครับ อยู่นี่ก็เห็นจะมีเฉพาะตีเล็กคนเดียวนะครับที่มี ช่อง YouTube พอที่จะ เป็นช่องทาง ให้กับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครอบครัวของเหล่าบรรดาทีมงานรถบรรทุกที่อยู่ที่นี่ ได้รับชมบรรยากาศกันนะครับ หลายๆคนก็สอบถามมาว่าคันนั้นคันนี้ บางคนผัวมี ผัวอาจจะ ผัวมาขับรถหกล้ออาจจะมีนิสัยเจ้าชู้บ้างอะไรอย่างนี้ มีนะครับนี่เรื่องจริงเลย เห็นเราไปนี่ก็รีบถามเลยว่าเอ่อให้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้หน่อยนะรถคันนั้นเนี่ย เขาเป็นยังไงเออ <laughs> มีเด็กมีอะไรนั่งอยู่ไหม <laughs> ก็ยังว่าแล้วนะครับ หกล้อกับสาวสวยนี่มันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ว่าแล้วกัน แต่ผมไม่ทำเท่านั้นเอง ตั้งแต่มีครอบครัวนะ ก่อนมีครอบครัวนี่โอ้โห ไปสิบหมู่บ้านก็สิบคนละ สิบล้อก็มานะครับบริษัท ที พี เอ Conduction จำกัด เข้าทีละสองเลยถ้าขุดสักสองคันนี้พอดีเลยจะไม่ไม่ได้จอดรอนาน นะครับกว่าจะถึงคิวเรานี่ก็รอไปเป็น นานเหมือนกันนะนี่ อากาศข้างนอกร้อนมาก แล้วอยู่ที่บ่อที่ไม่เห็นนะครับก็จะมีพ่อใหญ่ตั้มแล้วก็ อีกหลายคันนะ มีอีกหลายคันนะครับที่ใส่ดินแล้วออกไปข้างนอกก่อน มีหลายคันที่ใส่ดินเอาไว้แล้วก็ออกไปข้างนอกไปเทก่อนแล้วไม่เห็นอยู่ที่บ่อนี่ นะครับ เป้งเลเลอมาแล้วครับ เดก้าอินซีเจ้าเวหา คันนี้แหละเป็นรถคันแรกของผมเลยนะครับเดก้าคันนี้ เมื่อก่อนเป็นหัวเตี้ย อ่าเสียเป้งได้เกิดอุบัติเหตุก็เลยเปลี่ยนหัวใหม่ นะครับขายมาให้เสียเป้ง เสียกรครับกำลังใส่ดินอยู่ครับเดก้านครสามหลังก็ ถอยเทียบรัศมีเข้ามา นี่แหละครับคือบรรยากาศของคนอาชีพรถบรรทุก กว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ หน้าดินกำลังสวยเลย สนจิตสนใจนะครับ ท่านที่อยู่ในเขตอำเภอแคนดงก็สามารถที่จะ สอบถามหรือสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง คอมเมนต์หรือว่า inbox มาทาง Facebook ส่วนตัวก็ได้ครับ ตี๋เล็กตี๋เล็กชายเล็กนะครับ ผมทิ้งท้ายไว้เพียงสั้นๆเท่านี้พอนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ